สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างครับผม วันนี้เห็นข้างหน้าเราเนี่ยมีตัวอย่างของพืชผักสวนครัวคู่ครัวของคนไทยมานานนะครับ คนโบราณโบราณเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะปลูกอย่าปลูกผัดผลพืชผักอย่างเงี้ยครับเอาไว้ติดบ้านติดเรือนเอาไว้นะครับเพราะว่า ถ้าพูดถึง ส่วนสำคัญในการประกอบอาหารของคนไทยเนี่ยมันก็จะไม่พ้นนะครับพืชต่างๆนะครับหรือว่าผักต่างๆที่เรา นำมาเสนอวันนี้นะครับนำมาแสดงวันนี้ ซึ่ง ในยุคนี้นะครับในยุคของการประหยัดเนี่ยในยุคของ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมี มูลค่าทั้งสิ้นนะครับถ้าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะปลูกพืชผักพวกนี้ครับติดครัวเรือนเอาไว้ติดบ้านเอาไว้นะครับจะทำอาหารชนิดไหนเนี่ยก็ไม่ต้องไปซื้อไปหาที่ตลาดนัดนะครับไม่ต้องไปซื้อไปหาในเมืองนะครับเพื่อจะเอามาทำอาหารก็สามารถที่จะเก็บแถวบ้านเรานะครับเก็บแถวบ้านเราเนี่ยให้สามารถที่จะ เอามาเป็นองค์ประกอบของอาหารของเราได้เลยนะครับก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ชนิดนิดนิดหน่อยๆเนี่ยก็ห้าบาทสิบบาทนะครับ รวมไปแล้วเนี่ยมื้อมื้อหนึ่งเนี่ยก็หลายตังค์เหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงทั้งหมดเจ็ดชนิดด้วยกันนะครับเจ็ดชนิดด้วยกันที่คู่ ครัวของคนไทยมาโดยตลอดนะครับ สิ่งแรกที่เราจะพูดถึงก็ไม่พ้นเจ้าตัวนี้ก็คือข่านะครับ ข่า เป็นข่าเหลืองนะครับเป็นข่าเหลืองอันนี้ก็ รู้อยู่แล้วนะครับว่าข่าเนี่ยมันต้องใช้กับอองค์ประกอบของอาหารบ้านเราเนี่ยพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงต่างๆนะครับ เราก็เอาไอ้ตัวข่าตัวนี้เอาไปเป็นองค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นลาบ นะครับต้มยำนะครับ ต้มยำที่เราใช้เป็นประจำนะครับก็จะต้องใช้ข่าพวกนี้ครับเข้ามาเป็นองค์ประกอบนะครับหรือจะเอาไปทำเป็นลักษณะของเครื่องแกงนะครับเครื่องแกงก็จำเป็นต้องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นอของทางภาคอีสานไม่ว่าจะเป็น พวก อ่อมต่างๆนะครับลาบต่างๆก็จำเป็นจะต้องใช้ข่าตัวนี้ ส่วนภาคกลางเนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันอยู่ใน การใช้งานของเรื่องของการต้มยำอยู่แล้วนะครับต้มยำซึ่งเป็นอาหารของโลกก็จะต้องใช้ข่าเนี่ยเป็นองค์ประกอบอยู่แล้วนะครับอันนั้น เรื่องของสมุนไพรต่างๆเขาก็มีประโยชน์ด้วยดังนั้นถ้าเราปลูกเอาไว้ก็ เวลาเราจะต้มยำก็ไปขุดออกมาแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็จัดการฝานนะครับถ้าเป็นข่าแก่ก็เอาตามเครื่องแกงได้นะครับถ้าเป็นข่าอ่อนก็ต้องผสมนะครับในการที่จะ ทำอาหารได้นะครับ ดอกของเขาสามารถที่จะเอาไป รับประทานให้นะครับหน่อของเขา ก็สามารถเอาไปทำรับประทานอาหารได้นะครับส่วนใหญ่ที่เขารับประทานอาหารก็จะเป็นถ้าเป็นหน่อเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นข่าแดงนะครับส่วนเขาจะ เขาจะปลูกหน่อไว้ขายแล้วก็เอาหน่อไว้ทำอาหารพืชอย่างที่สองนะครับพืชอย่างที่สองของเราก็คือต้องเป็น นางเอกนะครับมีพระเอกไปแล้วเป็นข่า ก็ต้องเป็นตะไคร้นะครับตะไคร้เองก็ มีความจำเป็นคู่ครัวเรือนของคนไทยนะครับถ้าพูดถึงข่าก็ต้องเป็นตะไคร้นะครับเป็นพระรองนะครับนะครับ เป็นพระรองเพราะว่าตะไคร้เองก็มีความจำเป็นนะครับ ใช้เป็นองค์ประกอบนะครับเป็นส่วนประกอบของอาหารบ้านเราเยอะพอสมควรอย่างแรกก็ต้องเป็นต้มยำล่ะครับก็ต้องเป็นข่าตะไคร้นะครับแล้วก็มะกรูดนะครับ เรามาพูดถึงตะไคร้ก่อนนะครับตะไคร้เนี่ยใช้ในในลักษณะของต้มยำนะครับหรือจะหั่นซอยในการทำยำนะครับในการทำลาบในการทำเครื่องแกงต่างๆนะครับ ก็จะอยู่คู่ตะไคร้นะครับตะไคร้ก็มีความจำเป็นนะครับเราก็ควรจะปลูกเอาไว้นะครับติดครัวเรือนเอาไว้นะครับยำตะไคร้เอ่ยนะครับสามารถทำได้นะครับเขาสามารถเอาไป ทำอาหารได้หลายๆชนิดนะครับหรือจะกินต้นอ่อนจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับสามารถทำได้หลายอย่าง หรือจะเอาต้นเขา ไปต้มทำเป็นน้ำตะไคร้ก็โอเคนะครับเป็นสมุนไพร อีกอันหนึ่งที่มีส่วนประกอบในอาหารเกือบครบทุกอย่างเหมือนกันขาดตะไคร้ไม่ได้เหมือนกันดังนั้นถ้าเราปลูกคู่ครัวเรือนของเราไว้ก็ยังสามารถที่จะ เอาไว้นะครับลดค่าใช้จ่ายได้นะครับอันนี้คือพืชตัวที่สองพืชตัวที่สามก็ต้องพูดถึงข่าตะไคร้ก็ต้องเป็นมะกรูดนะครับมะกรูดของเราเนี่ย ก็อยู่ในทุกองค์ประกอบเหมือนกันนะครับมาอาจจะเอาเอาใส่ในต้มยำเอาใส่ใน อ่าเป็นการต้มนะครับเพื่อลด เพิ่มความหอมนะครับ เพิ่มความหอมลดความคาวของอาหารนะครับสามารถใช้มะกรูดของเรานะครับ ใช้ได้นะครับใช้ในส่วนของใบนะครับในส่วนของใบใบใบอ่อนหรือใบแก่แล้วก็ฉีกๆออกไปนะครับ ประกอบในส่วนอาหารของเราก็ยังสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายของเราได้มะกรูดเรานอกจากที่จะเขาเนี่ยจะใช้ในส่วนของเป็นใบแล้วเนี่ยเขายังใช้ในส่วนของเป็นการที่มันเป็นผลด้วยนะครับ ผลของเขาเนี่ย ผิวของเขาเนี่ยสามารถที่จะ ไปเป็นส่วนประกอบของเครื่องแกงนะครับเป็นส่วนเป็นส่วนประกอบของเครื่องแกงรวมทั้งนะครับน้ำของเขาก็จะได้ใช้ความเปรี้ยวของเขาเนี่ยทดแทนมะนาวในยามที่มะนาวราคาแพงก็ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะ เป็นพระรองนะครับอาจจะไม่ได้รสกลมกล่อมหอมเหมือนมะนาวแต่ก็ นะครับในส่วนของแกงบางแกงเนี่ย ที่ ต้องอาศัยความเปรี้ยวของ พืชนะครับอาศัยความเปรี้ยวของพืชก็สามารถใช้มะกรูดได้ในช่วงที่ มะนาวราคาค่อนข้างที่จะแพงมาก นะครับผิวของเขาสามารถทำได้และที่สำคัญของผมเพิ่งจะใช้ไปเมื่อ คราวที่แล้วที่ไม่สบายเนี่ย ก็เอาน้ำของเขานะครับผสมเกลือผสมเกลือแล้วก็น้ำผึ้งนะครับแล้วก็ชงด้วยไอ้ตัวของน้ำผึ้งนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปลดอาการไอได้นะครับสามารถที่จะลดอาการไอของเราได้ได้ผลชะงักเลยนะครับใครที่อยากเอาไปทดลองนอกจากประกอบอาหารได้แล้วยังเป็นสมุนไพรที่สามารถที่เราเอาไปใช้ได้นะครับก็เป็นพืชชนิดที่สามที่เราจะพูดถึง พืชชนิดที่สี่นะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ต้องเป็นกระเพรานะครับกระเพราบ้านเราก็จะมีอยู่สองชนิดด้วยกันนะครับ กระเพรา ผัดกระเพรานะครับ ผัดกระเพราต้มยำนะครับเอาก็ไปเป็นส่วนประกอบนะครับที่จะเอาไปใส่เพื่อเพิ่มนะครับความหอมของต้มยำนะครับเอาไปใส่ในผัดพริกแกงต่างๆนะครับเพิ่มความหอมผัดกะเพรานี่ทุกอย่างต้องใส่ใบกะเพรานะครับผัดกะเพรา กะเพราหมูสับกะเพราไก่ไข่ดาวกะเพรา เนื้อนะครับก็ใส่กะเพราเอาไว้นะครับใส่ได้ทั้งดอกแล้วก็ใบนะครับใส่ได้ทั้งดอกแล้วก็ใบนะครับมีประโยชน์มากนะครับอยู่คู่ครัวเรือนคนไทยหยิบจับออกมาใช้ก็ จะได้นะครับไม่ต้องเสียสตางค์นะครับกะเพรามีสองชนิดด้วยกันคือกะเพราขาวกับกะเพราแดงกะเพราที่เราใช้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกะเพราขาวเพราะว่า เนื่องจากใบเขาใหญ่ดอกเขา ออกใบเขาใหญ่แล้วก็ มันจะงามนะครับส่วนกะเพราแดงกลิ่นเขาจะฉุนกว่าแต่เขาใบเขาจะไม่ค่อยใหญ่มากช่อเขาจะไม่ค่อยใหญ่มากฉะนั้นมันก็เลยไม่เหมาะกับการขายนะครับไม่เหมาะกับการขายนั้นเขาก็เลยส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกกะเพราขาวนะครับ แต่ว่ากะเพราแดงเนี่ยมันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าเขาไปทำเครื่องยาได้นะครับเป็นสมุนไพรชั้นดีนะครับ อันนี้อันนี้คือชนิดที่สี่นะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กะเพราส่วนต่อไปก็คืออ่าส่วนของเป็นที่เป็นเป็นพริกนะครับ อ่าเป็นพริกเป็นพริกชี้ฟ้าพริกขี้นกนะครับพริกขี้หนูนะครับสามารถเรียกได้หลายรูปแบบนะครับตัวนี้ก็มีความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงต่างๆใส่ในต้มยำทำให้มันมีรสชาติความเผ็ดนะครับเพราะพริกเนี่ยมันสามารถที่จะสั่งหลั่งสารทำให้มีความสุขได้เมื่อเรากินรสเผ็ดจะจัดไปรู้สึกว่าเราจะมี เหงื่อเหงื่อเหงื่อเราจะออกเหงื่อเราจะไหล แล้วมันจะส่งสารความสุขให้เรานะครับอันนั้นพริกก็จะมีประโยชน์นะครับพริกก็จะมีทั้งพริกกะเหรี่ยงนะครับซึ่งมีรสชาติที่เผ็ดมากนะครับแล้วก็จะมีพริกที่แตกสาขาออกมาเป็นพริก พริกหยวกพริก ชี้ฟ้านะครับพวกนั้นก็จะเอาไว้ประกอบ อาหารนะครับซึ่งรสชาติก็จะเผ็ดน้อยหน่อยแต่ถ้าเราจะทำผัด ผัดกะเพรา หรือว่าทำตำเครื่องแกงปุ๊บเนี่ย เราก็ส่วนใหญ่ก็จะปนไอ้พริกพวกนี้นะครับพริกขี้หนูพริกขี้นกพริกชี้ฟ้าพริกกะเหรี่ยงเนี่ยเข้าไปเพื่อทำให้ พริกแกงหรือว่ารสชาติอาหารของเราเนี่ยมันมีความเผ็ดโดดขึ้นมานิดนึงนะครับถ้าอยากได้พริกเบาๆหรือว่าเอาไว้ตกแต่งสีสันสวยงามก็ต้องเป็นพวกพริกหยวกพริกชี้ฟ้าอันนู้นเป็นต้นไปนะครับอันนี้คือชนิดที่สี่ของเราเราก็ปลูกคู่ครัวเรือนในสวนผมก็จะปลูกพริกอย่างนี้เอาไว้นะครับเหลือเราก็นะครับเก็บเอาไว้แล้วก็ไปส่งที่ตลาดได้นะครับ นะครับทุกอย่างครับสามารถที่จะเอาไปส่งในตลาดได้นะครับอย่างที่ห้านะครับอย่างที่ห้าของเรานะครับก็จะเป็นไอตัวของมะนาวนะครับมะนาวก็จะเป็นสารเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ แล้วก็เราก็ปลูกไว้เราว่าจะปลูกเป็นต้นหรือว่าจะปลูกเป็นกระถางก็ได้นะครับเป็นกระถางซีเมนต์บ่อซีเมนต์นะครับ มันก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าเราปลูกบนซีเมนต์เนี่ยเราก็จะกำหนดไอ้ตัวของการออกดอกออก ออกลูกมันได้นะครับออกดอกออกผลมันได้เพราะว่าเราสามารถที่จะกำหนดน้ำกำหนดปุ๋ยมันได้นะครับนี่คือประโยชน์ของมะนาวมะนาวบางช่วงอะครับมันแพงมากนะครับเราก็มีวิธีการถนอม ทำให้มันอยู่นานๆไปจนถึงหน้าที่มันแล้งนะครับไม่ต้องถึงขนาดเราปลูกนะครับเอาไว้เพื่อได้ราคาลูกละห้าบาทหกบาทนะครับเราปลูกเอาไว้เพื่อเราจะได้ไม่ต้องซื้อนะครับมะนาวในหน้านั้นนะครับมะนาวใส่ในยำใส่ในลาบใส่ในอาหารที่เป็นต้มยำนะครับใส่เพื่อปรุงรสชาติความเปรี้ยวของมันไม่ว่าจะเป็นเครื่องเคียงของผัดก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะครับหรือว่าใส่ใน ก๋วยเตี๋ยวมะนาวนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับฉะนั้นมะนาวก็จะเป็น พืชอย่างที่ห้านะครับอย่างที่ห้าที่เรา ไม่ควรที่จะกล่าวข้ามไปนะครับอย่างที่หก จะเป็นพวกใบผักชีฝรั่งนะครับใบผักชีฝรั่งก็คือ ผักชีหนามพวกนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบนะครับในการที่เราจะเอาไว้ใส่ในพวกเครื่องยำต่างๆเครื่องลาบต่างๆต้มยำต่างๆก็ต้อง ใส่ใบผักชีฝรั่งนะครับเราปลูกเราปลูกไม่ยากมากซื้อจากตลาดมาเราเด็ดไปทิ้งก็เอารากไปชำไว้เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะแตกออกมานะครับประโยชน์ของมันเยอะพอสมควร นี้อย่างอย่างที่สุดท้ายอย่างที่ผมจะพูดถึงวันนี้วันสุดท้ายก็คือใบโหระพานะครับใบโหระพาก็มีความจำเป็นมากนะครับ ใช้ในองค์ประกอบของ พวก ลาบพวกยำหรือว่าใช้แหนมกับอาหารที่มันเป็นอาหารอีสาน นะครับใบโหระพามีความจำเป็นมากนะครับจะเอาไปผัดมะเขือ ยาวนะครับหรือ อ วันก่อนเห็น เขามี แนวความคิดดีมากเลยครับเขาเอาไปเจียวปนกับไข่ใบมานะครับ เราจะได้ความรู้สึกของไข่เจียวใบโหระพาที่มีรสชาติอร่อยมาก นั้นพืชเจ็ดชนิดที่ผมได้กล่าวไปวันนี้ครับที่ผมได้กล่าวไปวันนี้เนี่ย เรานะครับในฐานะที่เราเป็นคนไทยครับเป็นสมุนไพรแล้วก็เป็น พืชผักที่เราต้องซื้อหาปัจจุบันนี้ถ้าเราไม่ได้ปลูกเอาไว้ อย่างละห้าบาทสิบบาทเนี่ยถ้าเราจะทำลาบหรือทำยำอะไรสักนิดหนึ่งทำต้มยำอะไรสักนิดทำอาหารผัดกะเพราอะไรสักนิดหนึ่งต้องไปซื้อเนี่ยมันก็มีมูลค่าแล้วนะครับถ้าเราช่วยนะครับเราช่วยประหยัดได้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะ เอามาเป็นนะครับเอามาเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับในส่วน ในครัวเรือนของเราได้นะครับก็วันนี้ก็พูดถึงพืชเจ็ดชนิดนะครับพืชผักเจ็ดชนิดที่อยู่คู่ครัวกับคนไทยมาโดยตลอดนะครับดังนั้นถ้าใครยังไม่ได้ปลูกนะครับก็ไปหาซื้อมาปลูกซะปลูกในกระถางก็ได้นะครับปลูกในกระถางก็ได้นะครับเวลาเราจะใช้เราก็ สามารถที่จะเด็ดออกมาแล้วก็ทำอาหารได้เลยนะครับไม่ต้องไปหาซื้อนะครับผมวันนี้ ฝากสาระเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาไว้นะครับกับสำหรับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับผมสำหรับการติดตามรับชมนะครับมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดความรู้ทางด้านเกษตรกรด้วยกันนะครับอันไหนที่มีประโยชน์ก็กลับไปใช้นะครับนะครับหวังว่าจะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเกษตรเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้สวัสดีครับฝากติดตามกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ